ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วัน uh นี้ก uhm ็เป็นอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก็มาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกเนาะจังหวัดนครนายกก็ที่ท่องเที่ยวที่เป็นชื่อก็ต้องเป็นน้าตกอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของน้ำตกสายกานะครับวันนี้ฝนตกนะครับน้ายกานะครับนีกเป็นท่งที่ยวเนาะ นน้ำตกที่นี่ฝนตกน้ำจะไหลแรงมากทั้งตีนะครับก็ช่วงหน้าแลรงตะนาวที่มาท่องเที่ยวดูเห็นปลายฝนก็จะเปียกน้ำเไหลที่มาท่องเที่ยวควรใช้ความระมัดระวังในการมาท่องเที่ยวรับตกสาริกาช่วงนี้เนาะปลายฝนต้นหนาวนะครับข้าหน้าหนาวแล้วยังมีฝนน้ำไหลแรงมาอยู่แต่น้ำยังสีขาวอยู่ยังสามารถเล่นสามารถมาชมได้เนาะ ราสีขุนก็คงเขาตองเม่ขึ้นมาเนาะภาพบรรยากาศของน้ำตกสาลิกาเนาะมารีวิวน้ำตกสาลิกาตอนสวยตอนน้ำตกสาลิกาเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเนาะท่าน้ชประชาชนมาแบบคลุกพล่านมากครับมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครนายกจะได้เป็นอีกหนึ่งสถานที่แลนด์มาร์คที่มีความนิ่งใหน้ำตกสาลิกาครับทองเที่ยวจังหวัดนครนายกครับนครนายกก็เป็นน้ำตกอ่าชั้น เดียวที่ไหลลงจากสุดสุดสุดฮะแต่ก็จะมีชั้นยอ่อยๆอย่างนี้ก็เป็นชั้นย่อยๆนะน้ตกสาลิกาเนาะกนจะไปเครื่องลางเนาะก็จะเป็นชั้นน่างลางนะ,ะนงขึ้นานะมารีวิวให้ดูว่าเออตกสาลิกาไม่ใช่น้ำตกสูงอย่างเดียวที่ไหลตกจากที่สูงอย่างเดียวก็จะมีชั้นย่อยๆ,ๆให้เราได้ลงเล่นน้ํานะครับก็สามารถลงเล่นน้ําได้ตลอดเส้นทางยกเว้น ครับแรกนะครับที่เป็นนันตกที่ตกจากที่สูงเนาะเพราะมันจะอันตรายสําหรับใครที่มาท่องเที่ยวอย่างนี้ก็สามารถลงเล่นได้นะครับเป็นนันตกที่อ่าชั้นล่างๆไม่เป็นอันตรายนะครับดูแล้วน้ําไม่ลึกดูแล้วปลอดภัยเนาะทางอุทยานเขาก็เลยให้เราสามารถที่จะลงเล่นน้ำตกนี้ได้นะครับบริเวณนี้ ก็สำหรับใครที่มารับชมคลิปก็ขอบคุณมากครับ